สวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นทุนน้อยครับวันนี้พามาชม รถเกี่ยวศุภกรเจริญการช่างครับ2025ครับผม นี่ครับ ช่างเอศุภกรเจริญการช่างครับมาเองครับผม ตอนนี้ จัดเต็มครับจัดเต็ม จัดหนักจัดเต็มเลยครับ คันนี้ด่วนข้าวล้มครับคันแรกในยโสธรครับ อยู่ที่อำเภอมหาชนะชัยครับ บ้าน ผือครับผม บ้านผือ นี่ครับพี่เอกำลังแนะนำรถให้ลูกค้าอยู่ครับ คันนี้ก็จัดเต็มเลยครับดูครับ บัลลังก์นั่งครับจัดเต็มจัดหนักจัดเต็มครับคันนี้เป็นอุ้ม2 ตัน 5ครับ ช่วงล่าง น่าจะ 12 HT ครับปั๊มเบอร์ 23 แต่จัดคู่ครับ นี่ครับ ศุภกรเจริญการช่างครับ ดูครับโอ้ มี เบอร์สายพานมาให้ด้วยครับนี่ครับใครอยากได้ เบอร์โทรอยู่นี่หมดครับผม มีขาค้ำคอมาให้ด้วยครับทำมาให้เลย คันนี้เป็นเทอร์โบคู่ เทอร์โบคู่ครับ ไม่ เฉพาะชื่อ แต่เกาประสบการณ์ครับ นี่ ตัวนี้น่าจะเครื่องเกไฟนะเทอร์โบคู่ครับ อย่างสวยเลย ย่อยท้ายเครื่อง สายพานตู้6เส้นครับตัวเดิน6เส้น ย่อย115หรือเปล่า อันนี้ หล่อเลยครับ ศุภกรเจริญการช่าง <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวจะขอให้พี่แนะนำสเปครถครับ เดี๋ยว นี่ครับโอ้ ตัวจริงหล่อมากครับผม นี่สเปคก็จะประมาณนี้คร่าวๆครับเดี๋ยวรอพี่เอจะแนะนำครับ ให้พี่เอคุยธุระก่อน ประมาณนี้ครับยินดีกับพี่ชายอำเภอมหาชนะชัยด้วยครับผม ก็มาเจอตัวจริงแล้ว หล่อมากครับ มีโอกาสน่าจะได้ จับต้องได้ครับ ท่อสวิงน่าจะ180หรือเปล่าเนี่ย นี่ครับ รอเลยครับ ตัวนี้สเปคเด็ดครับ เทอร์โบคู่ครับ แรงจัดเลยพี่บอกเลย ลุยลมสบายสบายครับ เดินเครื่องเบาๆ สีสันสวยงาม ศุภกรเจริญการช่างครับ 2025 ครับ ไม่เฉพาะชื่อครับ แต่เก๋าประสบการณ์ครับนี่ สุดยอดครับ S700 ก็ควบมาเองเลย เด็ดๆครับส่งถึงที่ครับมาเองด้วย ติดตาม พี่เอมานานแล้วครับเพิ่งได้มาเจอตัวจริงๆครับ ตอนนี้ นี่ครับ เดี๋ยวพาเดินไปชมครับพวกคอสปริงครับว่าทำยังไง ดอยครับ นี่ แนวทางครับ นี่ อย่ามองข้ามครับดูครับมองข้ามอย่ามองข้าม ปอกตัวนี้อย่ามองข้ามครับ ต้องใส่ครับไม่ใส่ไม่ได้เพราะว่า เราต้อง ตั้งนะครับบางทีมันตั้งครับข้าวมันโดนเคียวหายหมดนะ แต่ว่าข้าวสีไม่หายหมดครับ ดูครับดูคอสปริง นี่เลย จำครับจำแน่นอนดูช่วงล่างครับดู อย่างใหญ่อะ กระบอกคู่ครับแทงข้าง ข้างคอ บินใหญ่ ลมเป่าคายโอ้ ศุภกรเจริญการช่างครับอันนี้จะเต็มมาเรียบร้อยครับนี่มีถัง ด้วย นี่ครับ พลังครับช้างดีเซลครับตูดปั๊มกวนา แรงสะใจครับ ปั๊มใหญ่ๆ ดูงานเชื่อมครับ อาก้อนหมดเลย ดูครับเดินสายฟงสายไฟ ยางสวยอ่ะ ดูครับ รอยชงรอยเชื่อมโอ้แจ่ม ดูครับ อาก้อนหมดเลยอ่ะ เจ็บจำ รอเขาออกการครับ ท่อ ส่งข้าวก็180องศา อ่ะโอเคครับเดี๋ยว ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อนี่ครับมากับ S700 คู่ใจครับ สำหรับคลิปนี้ก็
เข้าไป
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับฝากไป ยังอู่ศุภกรเจริญการช่างเลยครับ อยากได้รถเกี่ยวติดต่อได้ครับ แล้วก็ พี่จะไปส่งถึงบ้านแบบนี้นะครับ ภาคอีสานครบหมดละ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ
ปากเยอะมาก เวลาเจอที่มันเป็นพุ่ม กลางนาหรือขอบคันนาก็จะเสียวๆมันจะต่อ ไปแย่ ใช่ เพราะว่ามันเคยเจอหลายครั้ง ถามเจ้าของนาไม่มีไม่มีแต่พอไปแย่เจอ กับปีนเนี่ย ยิ่งเยอะไอตอชู